สวัสดีครับผมก็พบนะครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับคำว่า Run-in ในอาวุธปืนนะครับเนื่องมาจากว่ามีเพื่อนสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านก็อยากจะให้ผมเนี่ยได้ลองพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นปัญหาการที่รับปืนมาใหม่ๆแล้วปรากฏว่ายิงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างติดขัด จะต้องมีช่วงของการ Run-in เนี่ยและ Run-in เนี่ยคืออะไรปืนแต่ละแบบเนี่ยจะต้องผ่านการ Run-in เนี่ยอย่างไรบ้างวันนี้ก็จะพูดคุยให้ฟังนะครับโดยที่ปืนที่ผมกำลังจะหยิบยกขึ้นมานะครับทุกกระบอกเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับดูคำว่า Run-in ก่อน ผมก็ได้ลองไปค้นข้อมูลนะครับใน Google ดูนะครับคำว่า Run-in เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะใช้กับเครื่องยนต์นะพวกรถยนต์ต่างๆนะครับช่วง Run-in ก็คือเป็นช่วงที่เครื่องยนต์เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาใหม่ๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการเดินเครื่องใช้งานแต่อย่างใดจึงทำให้เรื่องของน้ำมันหล่อลื่นนะครับหรือว่า พวกสารต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกเคลือบนะครับในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะจะต้องผ่านการ Run-in ไปก่อนอาจจะวัดหน่วยเนี่ยเป็นกิโลเมตรนะครับ 1,000 กิโลเมตรนะหรือว่า 1,500 2,000 นะก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับของเหลวเพื่อที่ว่าจะได้เอาพวกเศษต่างๆที่อยู่ในกลไกนะครับในการผลิตเนี่ยเอาออกมาหรือถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยก็อาจจะให้สารเหล่านั้นเนี่ยได้เคลือบนะครับชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เพื่อการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพ อันนั้นคือความหมายนะครับคร่าวๆของการ Run-in นะทีนี้นะครับในเรื่องของอาวุธปืน ผมก็ได้ยินคำนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่อนข้างนานนะครับว่าปืนเนี่ยจะต้องผ่านระยะการ Run-in จึงจะไม่ติดขัด มองดูแล้วเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันคล้ายๆกันนะครับในเรื่องของอาวุธปืนยกตัวอย่างเช่นปืนกระบอกนี้ ปืนโค้นะครับ ปลดแมกกาซีน ทำการ ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับตรวจแล้วตรวจอีก ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนโค้แบบนี้นะถ้าเผื่อว่ารับปืนมาใหม่ๆนะครับปืนใหม่แกะกล่อง ในการยิงไม่ว่าจะเป็นกระสุนซ้อมกระสุนจริงนะครับที่ผมเห็นเนี่ยก็มักจะเกิดอาการติดขัด ติดเยอะมากนะครับปืนโมเดล 1911 นะในการยิงน้อยกระบอกมากนะครับที่แกะกล่องมาแล้วเนี่ยยิงแล้วจะไม่เกิดการติดขัดเลยส่วนใหญ่ก็จะติดนะครับทีนี้พอยิงไปสักระยะหนึ่งอาจจะ1กล่อง2กล่องหรืออาจจะ4กล่องก็แล้วแต่นะครับยิงทีหนึ่งนะมันก็จะทำให้ชิ้นส่วนนะครับของตัวสไลด์เคลื่อนที่ นะอย่างเงี้ย ซึ่งการเคลื่อนที่นะครับของตัวปืนเนี่ยแบบนี้ถามว่ามันช่วยอะไร มีส่วนช่วยตรงไหนนะครับ ก็อาจจะมองว่าบางยี่ห้อมีการผลิตนะครับที่เยอะจำนวนมากๆ อาจจะมีบางชิ้นส่วนนะครับที่มันจะไม่ได้เรียบไม่ได้เสมอกัน การเคลื่อนที่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้จุดเหล่านั้นเนี่ยเกิดการขบแล้วก็ติดขัดนะครับ การเคลื่อนที่ของตัวสไลด์นะครับกับตัวโครงปืนเนี่ยก็จะไปบริหารนะครับ ชิ้นส่วนเหล่านั้นให้เกิดการขัด นะขัดถูเสียดสีนะครับจนกระทั่งมันหายไปนะความเรียบความ smooth ก็จะบังเกิดขึ้นนะความหมายอาจจะโดยในนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้มีผลเลย แทบจะไม่ได้มีผลนะครับ ในเรื่องของการยิงการ run-in เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับปืนบางประเภท บางกระบอกนะครับที่โรงงานเนี่ยได้บอกว่าจะต้องมีการยิงนะครับเพื่อให้ตัวสปริง recoil เนี่ยเกิดการเคลื่อนที่เกิดการยุบตัว เกิดการใช้งานนะจะทำให้อาการติดขัดเหล่านั้นเนี่ยหายไป นะครับก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นขออนุญาตนะปืนคา นะพวกคานะครับตัวจุด380 ตัวเล็กๆนะครับพวกนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้นะครับการบริหารกลไก ระยะหนึ่งนะครับจึงจะไม่มีการติดขัด รวมมาถึงนะครับเจ้าปืนแบบนี้ด้วยนะบางประเภทบางกระบอกเนี่ยโอ้โห ติดระเบิดระเบ้อเลยครับ1กล่องก็ไม่หาย2กล่องก็ไม่หาย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับไล่เรียงปืนที่ผมมีอยู่ว่ากระบอกไหนเนี่ยยิงแล้วจะต้องมีการ run-in นะมากที่สุดติดขัดมากไปหาน้อยนะครับ เดี๋ยวลองดู กระบอกแรกสุดนะครับที่ติดขัดมากที่สุดก็คือกระบอกนี้ ที่ถืออยู่ในมือเลยนะครับตัวโค 1911 ซีรีส์70นะครับ Mark 4 ซีรีส์70 กระบอกนี้เลยนะโอ้โหติดจริงๆ ติดเยอะมากนะครับ ยิงเมื่อไหร่ก็ติด ทำยังไงดีนะครับ ก็ทำการยิงด้วยกระสุน Full Metal Jacket FMJ นะผมยิงไปประมาณสัก 1-2 กล่อง 1-2 กล่องนะครับ อาการติดขัดเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น แต่ถ้าเผื่อว่าเปิดด้วยลูกตัว LRN หรือว่า Semi w a k a t e r โอ้โห ไม่เหลือนะครับ ยิงไปก็ติดไป อาการติดขัดนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 2 อาการที่พบเจอ 1 ก็คือยิงไปนะครับ ตึ้งนะ ตัวปลอกที่มันจะดีดออกเนี่ย มันดีดออกไม่สุดนะครับ และสไลด์เนี่ยมันงับก่อน นะ ก็คือคาบปลอก อาการแรกคือคาบปลอกนะครับ อาการที่2นะครับ ยิงไปเสร็จตึ้งนะปรากฏว่าเกิดการไอ้เจ้าตัวกระสุนจานท้ายนะครับของตัวกระสุนปืนที่เป็นปลอกกระสุนเปล่าเนี่ยกับตัวกระสุนที่ยังป้อนใหม่นะมันชนกันเรียกว่า double feed เกิดขึ้น 2 รูปแบบนะครับที่พบเจอนะ อีกอันนึงนะครับที่นานๆเกิดทีก็คือยิงหมดแล้วสไลด์มาไม่ค้าง ปกติจะต้องค้างสไลด์นะครับเมื่อ ยิงกระสุนนัดสุดท้ายหมดแต่ก็เกิดขึ้นนะครับบ้างในกรณีที่ยิงแล้วเนี่ย สไลด์มาไม่ค้างนะครับอาจจะเนื่องด้วยนะครับหลายปัจจัยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของตัวสปริง recoil ที่มันยังค่อนข้างแข็งแล้วก็ใหม่มาก นะอันนี้ก็คือกระบอกที่ 1 ติดจริงๆนะครับใช้การ run-in ไปเนี่ยประมาณ 2 กล่องคือ 100 นัดอาการนั้นก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้น เหตุที่ดีขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าตัวสปริง recoil เนี่ยได้ขยับนะครับมีการขยับเขยื้อนนะกระบอกแรกผ่าน กระบอกต่อไปนะครับกระบอกที่2อึ๊บ เจ้าตัวนี้เลยนะครับเดย่า MK12 ปลดแม็กนะครับค้างตัวลูกเลื่อนนะ ไอ้เจ้าตัวนี้เช่นกันนะครับก็เกิดอาการติดขัดเช่นกันเนื่องด้วยอาจจะเป็นแรงดันของกระสุนปืน ผมจะไม่ได้โทษปืนสักทีเดียวนะครับผมจะคิดว่า กระสุนปืนที่ใช้เนี่ยก็มีผล ถ้าเผื่อว่าไปเจอลูกที่ อ่อนหน่อยนะครับหรือว่าเบาๆนะครับมันก็จะทำให้การเคลื่อนที่นะครับของวงรอบเนี่ยไม่ครบ ก็เป็นอาการติดขัดนะจะแก้ยังไงนะครับก็จริงๆเนี่ยเปลี่ยนลูกก็หาย ถ้าเผื่อว่าใช้ลูกแรงๆเนี่ยอาการติดขัดพวกนี้ก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าเผื่อว่ามันเลี่ยงไม่ได้เลือกไม่ได้จะต้องใช้กระสุนที่เรามีอยู่แรงดันที่มันอาจจะไม่ได้มากนะครับก็ต้องมาแก้ที่ตัวปืนนะซึ่งการแก้ก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่ก็จะบอกว่าในรอบใหม่ๆของปืนเดย่า MK12 นะครับเพื่อนสมาชิกไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าอาการติดขัดเนี่ย ทางโรงงานท่านผมทราบมาว่าได้แก้ไขปรับปรุงแล้ว นะครับอันนี้คือกระบอกที่ 2 กระบอกที่ 3 นะครับก็คือไม่พูดไม่ได้นะครับตัวนี้ Sig Sauer Mosquito .22 LR โอ้โหหนึ่งในดวงใจเลยนะครับ เรียกว่าติดเหมือนกับปืนอัดลม ชักยิงทีละนัดนะครับเจ้าตัวปืนกระบอกนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับเรื่องของสปริง recoil ที่มันเปลี่ยนได้นะก็ใช้ของตัว High Velocity ไปยิงกับลูก Standard เนี่ยนะครับสปริง recoil เนี่ยมันเซตเอาไว้สำหรับลูกแรงสูง หรือว่าความเร็วสูงๆแต่พอเอาลูกนะครับที่ความเร็วมาตรฐานเนี่ยไปยิงเมื่อไหร่ก็ติด นะเมื่อก่อนไม่รู้นะครับโอ้โหยิงไปติดไปกุ้มมากนะตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับเป็นเรื่องของตัวสปริง recoil นะ ส่วนตัวปืนที่ยิงแล้วไม่เจออาการติดขัดตั้งแต่รับมาเลยนะครับก็คือ อันนี้ ตัว 1911 นะครับ Rock Island 1911 เป็นปืนจากประเทศฟิลิปปินส์ ยังไม่เจออาการติดขัดอันนี้เรื่องจริงนะ ไม่เคยเจอเลยนะครับเจ้าปืนกระบอกนี้ แล้วก็ปืนตระกูล Glock อันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ปืนตระกูลนี้ก็ยิงแล้วยังไม่เคยเจออาการ ติดขัดแต่อย่างใด นะเนี่ยปืนกอกก็ไม่ติดนะครับ Sig Sauer P320 SP เช่นกันนะครับแบบนี้ก็ไม่เจออาการติดขัดแต่อย่างใดนะ กระสุนด้านก็ยังไม่เคยเจอนะครับ เจ้าตัวปืนกระบอกนี้ยิงเยอะมากนะครับเพราะเป็นปืนที่ใช้ในการฝึกอบรมนะครับสำหรับชมรมยิงปืนกระบอกนี้คือปืนออกงานเลย ยังไม่เจออาการติดขัดแต่อย่างใดนะ ดังนั้นนะครับผู้สรุปในเรื่องของการ Run-in ในอาวุธปืนเนี่ยผมก็มองว่าตัวปืนกับเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ ไม่เหมือนกัน นะจุดบางจุดเนี่ยอาจจะเหมือนกันนะครับตรงที่ว่าชิ้นส่วนมันเพิ่งจะเอามาจากโรงงานมันอาจจะยังมีบางชิ้นส่วนที่ไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเมื่อมันมีการเคลื่อนที่ระหว่างโลหะกับโลหะเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการติดขัดเนี่ยหายไปนะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้อง หล่อน้ำมันนะครับหรือว่าอะไรมาก ตัวปืนเนี่ยปกติมันก็ทำงานได้ของมันเองอยู่แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องอาศัยเรื่องของการหยอดน้ำมันหรือว่าเรื่องของการชโลมน้ำมันคือไม่ต้อง สรุปนะครับในคลิปนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกก็คือถ้าเผื่อว่าเราได้รับปืนมาใหม่ๆ เป็นปืนใหม่จากร้านนะครับอยากให้เอาตัวปืนกระบอกนั้นเนี่ยไปทดสอบยิงที่สนามยิงปืนจริงๆดูนะครับด้วยกระสุนจริงๆนี่แหละนะครับลองยิงดูว่าจะมีอาการติดขัดหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเผื่อว่า พบเจออาการติดขัดก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าบางกระบอกเนี่ยอาจจะต้องมีช่วงของการ เรียกว่าเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนอาวุธปืน แล้วอาการนั้นก็จะหายไปนะครับหรือถ้าเผื่อว่ามันไม่หายเราก็อยากจะประหยัดค่ากระสุนนะครับสุดท้ายผมก็จะแนะนำว่าลอง ค้างสไลด์ดู นะครับแบบนี้สักคืน2คืน แล้วก็ลองไปยิงดูใหม่นะครับก็น่าจะช่วยได้นะลองดูแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ